เราจะมาไขข้อข้องใจกันในส่วนนี้นะคะ ในประเด็นที่สำคัญมากๆข้อแรกเรื่องของการที่ฟ้าทลายโจรเนี่ยจะสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่นี้นะคะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเราเคยมีการคุยกันให้ความสนใจกันมาต่อเนื่องเป็นหลักปีแล้วค่ะเพราะว่ามีการศึกษาในระดับนานาชาตินะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จีนที่อินเดียเนี่ยพบว่าในสารในสมุนไพรฟ้าทลายโจรนั้นเนี่ยเขามีสารออกฤทธิ์สำคัญที่ชื่อว่าแอนโดรกาโฟไลด์ชื่อจะจำยากนิดหน่อยนะคะแต่เอาเป็นว่าเจ้าสารแอนโดรกาโฟไลด์นี้เนี่ยในหลอดทดลองเนี่ย พบว่าเขามีฤทธิ์ในการต้านไวรัสได้น่าสนใจมากๆซึ่งกรณีเช่นนี้เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาต้องขอบคุณทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะท่านก็ได้กรุณาทำการทดลองมีการศึกษาว่าเจ้าฟ้าทลายโจรตรงนี้เนี่ยพอไปอยู่กับเซลล์ของร่างกายแล้วจะป้องกันเชื้อไวรัสซาโคได้หรือไม่เจ้าไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยป้องกันได้ไหมปรากฏว่า เชื้อไวรัสเนี่ยสามารถทะลุทะลวงเข้าไปในเซลล์ที่มีสารแอนโดรกราโฟไลด์ได้แปลว่าไม่สามารถป้องกันได้นะคะไม่สามารถป้องกันได้ดังนั้นสิ่งที่อยากจะต้องเรียนฝากถึงทุกท่านคือเมื่อไม่สามารถป้องกันได้ทุกท่านคะเรื่องของการฉีดวัคซีนตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นเรื่องจำเป็นค่ะและยังต้องรักษาระยะห่างมีการล้างมือมีการสวมหน้ากากอย่างที่เราเพียรที่จะแนะนำแล้วก็เผยแพร่กันอยู่นะคะขยับต่อมาอีกนิดนึงนะคะว่าเมื่อเขาป้องกันไม่ได้แล้วแปลว่าเราใช้อะไรเขาไม่ได้เลยหรือเปล่าใช้ประโยชน์เลยไม่ไม่ได้ใช่ไหมนะคะอันนี้มีความน่าสนใจค่ะว่า ในแง่มุมของการรักษาเนี่ย สิ่งที่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ทำการศึกษาเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกับนักวิทยาศาสตร์อีกหลายๆแห่งทั่วโลกเราก็พบว่าด้วยความที่สารแอนโดรกราโฟไลด์ในฟ้าทลายโจรนั้นเนี่ยเขามีฤทธิ์ฆ่าไวรัสในหลอดทดลองได้และยังแถมอาจจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียบางตัวได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วฟ้าทลายโจรเนี่ยยังเป็นยาลดไข้ที่ดีนะคะเราใช้เขาเป็นยา ในบัญชียาหลักเพื่อรักษาหวัดลดไข้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ฤทธิ์อีกอันหนึ่งที่เราค้นพบแล้วก็น่าติดตามมากเพราะว่าในโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยมีภาวะที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเชื้อไวรัสอย่างเดียวเนี่ยไม่น่ากลัวเท่ากับการอักเสบที่ติดตามมา ปรากฏว่าฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบได้ด้วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะก็ได้รับความกรุณาจาก หลายๆโรงพยาบาลเลยค่ะแต่กลุ่มของโรงพยาบาลที่ทำให้เราได้ข้อมูลของการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่องมา จำนวนสามร้อยสี่รายนะคะมีผู้ป่วยสามร้อยสี่รายซึ่งต้องแน่นอนค่ะเราเริ่มในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการน้อยนะคะเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการน้อยไม่มีปอดบวมนะคะพอวินิจฉัยปุ๊บเรารีบให้รับประทานยาฟ้าทลายโจรซึ่งก็กำหนดเลยค่ะว่าขอให้มีระดับของแอนโดรกราโฟไลด์ที่เพียงพอสำหรับการกำจัดเชื้อไวรัสได้แต่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ค้นออกมาว่าในที่สุดก็ได้ขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมของแอนโดรกราโฟไลด์แล้วแบ่งให้วันละสามครั้งเพราะว่าเจ้าสารตัวนี้เนี่ยพอรับประทานวันละครั้งเนี่ยระดับยาในเลือดเขาจะขึ้นขึ้นลงลงไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องแบ่งให้หลายครั้งนะคะ แล้วก็การรับประทานนั้นก็รับประทานติดต่อกันห้าวัน น่าสนใจมากค่ะ คุณผู้ชมคะ เราพบว่าในผู้ป่วยของเราทั้งหมดสามร้อยสี่รายนั้นเนี่ยทุกรายอาการดีขึ้นค่ะ และด้วยขนาดยารวมถึงระยะเวลาการให้ยาที่เราคำนวณกันมาเรียบร้อยเราไม่พบผลข้างเคียงที่รุนแรงนะคะอาจจะมีผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆเช่นเวียนศีรษะใจสั่นหน้ามืดนิดๆอะไรอย่างนี้รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการถ่ายเหลวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดว่า ฟ้าทลายโจรมีโอกาสเป็นข้อเสนอทางเลือกที่สำคัญในการใช้รักษาโควิด สิบเก้า กลุ่มที่มีอาการไม่รุนแรงและขณะนี้เนี่ยเรามีการขยายการศึกษานี้ลงไปกลุ่มของโรงพยาบาลสนามนะคะหลายๆท่านอาจจะได้ข่าวอยู่นะคะว่าทางโรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสตร์นั้นก็ให้ความสนใจแล้วก็นำเอาฟ้าทลายโจรเนี่ยไปใช้ในผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรงแล้วถ้าหากว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างไรแน่นอนค่ะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกและก็เครือข่ายจะหยิบยกเอาผลลัพธ์ตรงนั้นเนี่ยมาบอกเล่าให้ ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้ติดตามรับทราบกันแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์กัน อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าเขาจะมีประโยชน์และน่าสนใจดูมีอนาคตในการช่วยแบ่งเบาภาระการรักษาโรคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับเรื่องของข้อควรระวังก็มีค่ะเพราะว่ายาไม่ใช่ขนมนะคะเราใช้ไม่ถูกต้องอาจจะเป็นอันตรายกับสุขภาพกับร่างกายได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผู้ป่วยรายใดมีประวัติว่าเคยแพ้ฟ้าทลายโจรมาก่อนหรือว่าพอรับประทานเข้าไปครั้งแรกผื่นขึ้นทั้งตัวคันคะเยอไปหมดการแพ้แบบนี้เป็นสัญญาณว่าต้องหยุดใช้ค่ะไม่ให้ใช้นะคะ ในส่วนของหญิงตั้งครรภ์ก็ไม่ควรใช้นะคะเป็นข้อห้ามเช่นกันในหญิงที่ให้นมบุตรก็ไม่ควรใช้เพราะเราไม่ได้ต้องการจะเลี้ยงทารกแรกคลอดด้วยฟ้าทลายโจรนะคะและก็กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคตับโรคไตเราก็คงจะต้องมีความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ อีกประเด็นหนึ่งค่ะสำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว แล้วก็รับประทานยาอยู่เป็นประจำ ยาหลาย ๆ ชนิดอาจจะเข้าไปทะเลาะกับฟ้าทลายโจรในร่างกายของเราทำให้ทั้งยาที่รับประทานอยู่นั้น หรือว่าฟ้าทลายโจรต่างก็ออกฤทธิ์ได้ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นควรจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อน และยาต้องห้ามเป็นพิเศษเลย เพราะว่าฟ้าทลายโจรเจ้าสารแอนโดรกราโฟไลด์นั้นเนี่ยมีฤทธิ์ในการ ชะลอการแข็งตัวของเลือด เพราะฉะนั้นถ้าใช้ยากลุ่มนี้ใช้ฟ้าใช้ฟ้าทลายโจรกับกลุ่มของยาลดการแข็งตัวของเลือด อย่างเช่นยาวาฟาริน ยาแอสไพริน โคพิโดเกรล ซึ่งเป็นยาที่ คุณหมอเนี่ยมักจะจ่ายให้กับผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตบางท่าน หรือว่าผู้ที่มีปัญหาเส้นเลือดหัวใจตีบบางท่าน กลุ่มนี้ต้องระมัดระวังมาก เดี๋ยวยาเขาเข้าไปเสริมฤทธิ์กัน จะเกิดปัญหาเรื่องของการแข็งตัวของเลือดได้นะคะ แล้วก็ฟ้าทลายโจรยังมีฤทธิ์ในการลดความดันโลหิตนิดๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว รับประทานยาลดความดันโลหิตอยู่ ก็ไม่แนะนำให้ไปใช้ร่วมกัน เดี๋ยวอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงมากขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็คงเป็นรายละเอียดในเรื่องของฟ้าทลายโจรนะคะ ซึ่งโดยสรุปก็คือเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยโควิดที่อาการเล็กน้อย แล้วก็ขณะนี้อยู่ในข้อเสนอของการใช้ในการดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะ